นี้เราก็จะมาอัดเกม KillingFloor กันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นด่านที่สุดท้ายแล้ว แล้วก็ดูปืนซะก่อนนะฮะ สุดยอดนะ ปืนเยอะซะไม่มี ตอนตอนนี้ก็เป็นด่านสุดท้ายนะ เพราะผมไม่ถ่ายตอนนู้นให้ดูอะเพราะผมล็อกอะ
ล็อกตรงไหนวะ
ผมก็ถ่ายไม่ดูนะเนี่ย นี่ก็เลเวลห้าสิบสามารถดูของของเพื่อนได้ด้วยนะเนี่ย ไม่ใช่ดูของดูตังค์ ดู ดูว่าเพื่อนเลือดเท่าไหร่ เออ ตอนนี้ตังค์ของผมก็เหลือศูนย์บาทของเขาเหลือสองร้อยหกสิบเก้าตอนนี้ของผม โอ้ เขาเอามาให้ผมหมดเลย เพราะเป็นด่านสุดท้ายแล้ว ผมก็ชาร์จไว้ ดูยากว่ะ ฝั่งไหนวะ
เปล่าอยู่เงียบเฉย
มายังวะเนี่ย
ไม่รู้มันไปไหนตายหามั้ง
มันบ้าเนี่ยบอส
ยิงประตูเล่นนั่งมันดีกว่า ดูดูดูประตูดูประตู
ดูดิ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นปืนอันนี้แล้วกัน
ตูม
นี่ โอเค
ดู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 ประตูบานนู้นเห็นประตูปะ
ทำไมอะ มันเจาะอะ
เขาทะลวง อ้าวเฮียแล้วว่าไหนมันจะมาเนี่ย
เออ ไปลองลงไปดูไหม
ไม่ไหวแล้วเว้ยกูล็อกอ้ายลวง
อย่าโดด เออ ล็อกเหรอ ล็อกเหรอ จะเอเอาไม่อยู่นะ ตอนนี้ผมก็ชาร์จไว้อยู่นะครับ รอบอสอย่างเดียวอะ บอสบ้าอะไรชอบหนี
เอ้
เจอบอสแล้วเหรอ
ย ไอ้ยาโอ้ย
ไหนวะ
เอ้ยเอ้ย
อยู่ไหนครับ Garry
เปล่ายิงมั่ว เจ๋งปะล่ะ
เจ๋งเลย บอสทำบ้าอะไรเนี่ย
ตอนไหนของมันวะ
เฮ้ย เจอเอฟแล้ว Garry นะ ตอนนี้เฮ้ย เหมือนมันกำลังจะยิงอ่ะ
หมอยเต็มเลยอะหมอยเหลืองด้วย
ฮะ
หมอยเหลือง
ไหนวะ หายากนะเนี่ยตัว เพราะมันชอบแอบนะเนี่ย พอมันเป็นตุ๊สมันชอบแอบ
จุสโอ้โห
มันเป็นตุ๊ส ออกเสียงให้ถูกนะครับ มันเป็นตุ๊ส ตุ๊ส ตุ๊ส อะไรวะ หายากจริงเลยตัวบอสเนี่ย อ๋อทางนี้มาได้ด้วยเนี่ยไม่เคยมา ไม่เห็นยักษ์คามีอ่ะนะ จะเอจะเอโอเปิดไม่ได้
อยู่ไหนวะ
นี่กำลังหาอยู่เนี่ย ไปไหนอ่ะ
อ่า
เนี่ย ไปไหนเนี่ย หอมไหนวะ เฮ้ย บอสบ้าอะไรเนี่ยไม่ยักกลับมา
ถึงจะเป็นแมตช์เดียวแต่มันก็นานอะคลิปเนี้ย
สิบห้าทั้งรวมทั้งหมด สิบหกเวฟรวมกับบอสนะครับ ไหนว่าบอสบ้าอะไรอ่ะ เอออย่าปิดสิ
เฮ้ย
ดูความจุนะครับสามสิบห้าไอ้ตอนนี้ของผมห้าสิบสามนะแต่ความจุมันหกสิบแปด ไหนว่าบอส มันเป็นด่านที่กว้างมากเกินไปนะฮะเราหาบอสไม่เจอ ใช่ไหมครับ บอสว่าอะไรเนี่ยเอาไปไหนแล้ว ขังทำไม
เอาระเบิดก็ได้
เอา อย่าขังเซ่ บ้า มาแล้วเหรอ
มันอยู่ไหนของมันวะ
ไหนวะ บอสบ้าอะไรไม่รู้
อ๋อ
ฮะ
อยากดูแล
อยู่ไหนอะ
มันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยไม่ใช่
อยู่ไหนกันแน่เนี่ยไอ้บอสบ้าชาร์จไว้ประมาณห้านาทีแล้วดิ เดี๋ยวแล้วเจอตัวบอสแล้ว
เอ้ย อ่ะ อ่ะ
อ้าหลุด
อ่ะ กล้วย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 
ไอ้บอสบ้าทำหลุด
เจ้าตกใจนะเลยใส่แม่งไม่ยั้งเลย
ตายแล้วเหรอ
ไปไหนแล้วไม่รู้
แม่หอมอะไรอ่ะ ใช่ไหมแม่ เหมือนไข่ต้มเหมือนไส้กรอกอะไรเนี่ย
ง่ายเอ้ย